พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
เรามาแวะเยี่ยมชมผลงานช้างสยามกันตรงที่นาแปลงใหญ่ของลุงคำรณและป้าสมเนตรกันครับแน่นอนว่าการทำนามันก็ย่อมมีปัญหาเป็นธรรมดาแต่ถ้ารู้จักแก้ปัญหาอย่างถูกวิธีมันก็มีทางออกแล้วต้องบอกเลยว่าทางออกที่ลุงคำรณและป้าสมเนตรเจอมันเจ๋งจริงๆครับ
คำลนแยมขยายบ้านเลขที่117หมู่1ตำบลตำเลื่อนจังหวัดราชบุรี
แล้วทำกี่ไร่ครับ
ถ้าวานหมดเลยก็ลอยมาไลเงี้ย
100 กว่าไร่หลังจากที่เอาของผมมาใช้มันเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยมันเพิ่งจะใช้เนี่ยฉีดไป2 เที่ยว
มันแตกต่างไหม
โอ้ยแตกต่างมากเลยไงเนี่ยที่ผมพูดไงถ้าปกตินี่มันจะหมดฤทธิ์ยูเรียแล้ว
ครับ
ปลายใบจะแดง
อ่า
นี่ฉีดไปแล้ว2 เที่ยวยัง การเจริญเติบโตไม่เห็นเลยเนี่ยข้าวแค่40 วันนะจะพึ่งหนีแล้วเนี่ย
โอ
เดี๋ยว้ผมต้อง <laughs> ตัดใบนะ40
นี่แค่ 40 กว่าวันใช่ไหม
45 วัน
45 วันแล้วพอเอาของผมมาใช้มันลดปุ๋ยลงไหม
เนี่ยมันลดไปแล้วไง
ลดไปแล้วเหรอลดไปเยอะไหม
ประมาณ10 กว่าลูก
10 กว่าลูก
ประหยัดปุ้ยไปก็ไล่ลูกแล้วแต่ข้าวก็ยังดีก็ก้าวใช่ใช่ใช่
ยังดีอยู่ แล้วมันโตเร็วขึ้นอะไรขึ้นไหม
เร็วขึ้น
โตเร็วขึ้นนะครับมันโตผิดแปลกจากเดิมไหมเราเอามาใช้
ผิดแต่ก่อดี
แต่
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะพูดกันว่างี้ดีกว่าเนี่ยอากาศเนี่ยคิดว่านะอากาศร้อนขนาดเนี่ยเราก็ต้องคิดไปทีเนี้ย
เหรอ อ๋อปกติอากาศร้อนมันจะไม่อย่างนี้
ดูเขา มันก็จะแดงขาวมันก็ใช่ใช่มันก็จะไม่ค่อยงามไม่ค่อยอะไร
มันจะแดงเลยใช่ไหม อ๋อมันไม่งามแบบนี้
ใช่
อ๋อมันไม่แข็งแรงมันไม่เขียวอย่างนี้ถูกไหม่
ไม
ใช้ช้างสยามแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดต้นข้าวเขียวสวยโตสูงทั้งถูกใจทั้งคุ้มค่ามิน่าล่ะลุงคำรณและป้าสมเนตรถึงปฏิเสธไม่ลง
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
เนี่ยสอง
2 ครั้งเองเหรอแต่ว่าคือก่อนหน้านี้ <coughs> ถ้าเกิดไม่ใช้ของผมนะ มันแดงไปแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แดงไปแล้ว
มันแดงไปแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้แล้วมันไม่ออกมันไม่แบบสวยอย่างนี้
ไม่ข้าวมันไม่ได้โตแบบนี้แล้วนี่ถ้ามันเป็นที่ลุ่มๆนั่นเนี่ยเช่นอย่างตรงนู้นนะตรงทั้งอยู่นี่ไม่ดีพึ่งหนีแล้ว <laughs> เนี่ยทั้งเนี่ย
ครับ อ๋อตรงนี้เหรอ
นี่มันตรงเนี่ยมันที่ดอนไง
อ๋อใช่ ถ้าลุ่มๆ
นำมันถึงมั้งไม่ถึงมั้งอ่ะนั่นทั้งโน้นไม่
ใช่ถ้าที่ลุ่มๆอย่างโอ้ใช่มันสูง
ได้
เกือบเอวเลยนะเรื่องราวเรื่องหนอนอันนี้มีมั้งไหม
ใช่ใช่
มีไหม
ตอนนี้ยังไม่มี
ตอนเนี้ยยังไม่มีที่มันเยอะ
ปกติมันก็อาจจะมีแบบอะไรรบกวนมั้งแต่นี้ไม่เช้าเดินที่ยังไม่มีนะปกติเขา
ยังไม่มีนี่ไม่มีไอ้นั้นก็ไม่มีเนี่ยไอ้
อ๋อ
สี่ไป 50 วันนี้บางทีมันก็จะมีตัวเริ่มมากวนเหมือนข้าวเริ่มจะแต่งแบบเนี้ย
แมลงวีข้าวอ่ะ เนี่ยถ้าปกติมันกวนแล้ว
อ๋อปกติมันมีพวกแมงวงแมง
แต่นี้
ไอ้มังวี
อ่าฮะ
วีข้าว
ข้าวอ่ะเนี่ยมันไม่มีมาเช้าชีดนี่
อ่ะ อันนี้ไม่มีเลย
ยังไม่มี
ไม่มี
โอ
มาเช้าไม่มี
้
เรื่องหนอนหรือแมลงกวนใจก็ไม่มี มันก็แฮปปี้เป็นธรรมดาแหละครับ และยิ่งเรื่องของความประหยัดแบบยืนหนึ่ง เกษตรกรร้อยทั้งร้อยก็ยิ่งเทใจให้แบบเต็ม10ไม่หักครับ
เห็นที่เห็นตอนนี้คือมันเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนมัน
ต้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแล้วละที่ทำมาเนี่ย
เห็นเลย
เห็นเลยแหละ
เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น
ใช่
มันไม่ได้อย่างนี้หรอก
มันดีขึ้นแล้วมันประหยัดไปแล้วอะเนี่ยมันประหยัดไปแล้วอย่างว่านปุ้ยเขาเรียกว่านปุ้ยเที่ยวซ่องเนี่ยนะใช่ไหม
ครับ
ถามว่าประหยัดไหมเนี่ยประหยัดแล้วข้าวเคี่ยวแบบนี้เราจะไปใส่อะไรเยอะแยะล่ะ
อ๋อประหยัดละ
เนี่ย
คือไม่ต้องไปจ่ายเยอะเหมือนเดิมละ
เนี่ย ไม่ใช่ใช่ใช่
คือผลผลิต
ถูกไหม
ใช่
อะปกติอะเราก็ทำคือค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่อันเนี้ยคือถ้ามันดีก็คือเหมือนเราก็จะประหยัดอีกตรงที่เรา
ลด
อ๋อ
ลดปุ๋ยลดอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เพราะว่าใช่
ปกติเราก็ได้ผลผลิตที่มันโอเคอยู่แล้ว
ผลผลิตเนี่ยเราค่อนข้างดี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าผลผลิตมันดีเหมือน
ใช่
อือฮึ
ปกติ
ใช่
แต่เราลดต้นทุนอ่าฮะ
แต่ต้นทุนมันลด มันก็ดีกว่า
ก็ดีฟ้าเนี่ย
ใช่
ถูกไหม
ตอนที่ผมยังไม่ได้ใช้เนี่ยนะ
ยังไม่ใช่ของผมใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช้นะผมเกี่ยวไปทุกเที่ยวผมจะทำไม่ตำตันผมจะทำตันตลอด
อ่า
คนอื่นจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ผมต้องทำไร่หนึ่งตันหนึ่ง
อ่า ไร่นี้ต้องมีหนึ่งตันต้องมี
ตัน มี
เออ
ติว25ไร่นะผมเคยทำได้35ตันนะและเนี่ยผมใช้ของพี่เนี่ยนะ
ครับ
ตอนเนี้ยต้นเนี่ยต้นเนี่ย
อืม อืม
ขาวตาผมแหละพูดว่าผม
อ่ะอ่ะเข้าตาละอ่า
นะขาวตา ตอนนี้ไปชั้นล่วงก็อยู่หน้าที่ผมที่ผมจะทำไว้อวดพี่อีกที
อ่า โอเคจากประสบการณ์ที่เราทำมาหลายปีเนี่ย
ใช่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 
เราเห็นเลย
ใช่
ว่ามันได้ผลแน่
แน่นอน
แน่แน่ๆแหละ
คาดเดาได้ไม่ยากเลยครับ นับต่อจากนี้ นาของลุงคำรณและป้าสมเนตร ข้าวจะต้องออกรวงสวย เก็บเกี่ยวได้เป็นกอบเป็นกำ ที่ผ่านมาเคยได้เท่าไหร่ บวกคูณเข้าไป กำไรเท่าทวีคูณแน่นอนครับ
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบ ย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็ม ใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม